สวัสดีค่ะ BeerNatthiya สอนถ่ายรูปแต่งรูปด้วยมือถือค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่อง การ เพิ่มข้อความใส่รูปภาพนะคะ เราจะเข้าไปที่ PicsArt นะคะ เลือกรูปนะคะ ที่เราต้องการใส่ข้อความนะคะ ข้ามโฆษณานะคะ เราได้รูปแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนแถบเครื่องมือข้างล่างนะคะ ไปที่ข้อความค่ะ แล้วก็เลือกเป็นขีดนะคะ แบบนี้นะคะ เครื่องหมายถูกนะคะ ฟอนต์เราจะเลือกให้เป็นครั้งแรก ถ้าเราไม่เลือกตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม โอเค แล้วเราก็ขยาย นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่สีนะคะ เลือกเกรเดียนนะคะ จะมีคำว่าสีเกรเดียนพื้นผิวนะคะ เราเลือกเกรเดียนนะคะ จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ เราจะเอาสีดำลงข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เลือกตรงยางลบนะคะ แล้วเราก็ลบขอบ สีขาวตรงเส้นสีขาวตรงนี้นะคะ พอเราพอใจแล้วก็ ถูก คลิกเครื่องหมายถูกนะคะ ถูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ข้อความนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ
Hey.
แล้วเราก็จัดอยู่ข้างบนนะคะ ตรงกลาง แล้วก็เลือกเป็น
อันนี้เป็นแดง
ซ้ายชิดซ้าย ตรงกลางหรือว่าชิดขวาตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราได้แล้วเราก็ คลิกถูกนะคะ ก็เลื่อนดูว่าเราจะเอาสีอะไรนะคะ เบียร์จะเลือกข้อความเป็นสีดำนะคะ เบียร์ก็เลือกที่สีแล้วก็เลือกสีดำนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือก ฟอนต์ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ เบียร์ก็ชอบฟอนต์นี้ เบียร์ก็จะเอาตัวนี้ ก็ดู ขนาด ปรับขนาดได้ตรงลูกศรตรงนี้นะคะ ขวาล่าง แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามที่เราต้องการ โอเค เรา ความสุขของฉันคือดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกดิน เบียร์รู้สึกว่า คำว่าขึ้นมันจะชิดกับคำว่าฉันเกินไป เบียร์ก็จะเลื่อนหาฟอนต์ที่ห่างออก ตรงนี้ฟอนต์ก็ห่างออก ก็จัดให้สวยงาม พอได้แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกข้างบนนะคะ แล้วก็บันทึกนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะแชร์ไปที่ Facebook ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่แชร์แล้วก็ปิด
ตุ้ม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 
แล้วก็ stop close
ตุ้มตุ้ม
แล้วก็ ตัวนี้เป็นกิฟต์เราไม่ทำเป็นกิฟต์แล้วก็ บันทึกรูปภาพลงอุปกรณ์ของคุณ โอเค ไปที่แกลเลอรี่ ทำ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูที่แกลเลอรี่ ดูที่รูปของเรานะคะว่ามาหรือเปล่า นะคะ ก็จะได้เป็นภาพนี้นะคะ แล้วเราก็ไปโพสต์ที่ Facebook ของเราได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ